นี่พี่ไปกันหมดเลยเดี๋ยวก่อนสิ
เดี๋ยวจะไปยุ่งกับเขาทำไมเขาไปเป็นคู่ก็ดีแล้ว
พระองค์ปล่อยเถอะเพคะ
ปล่อยทำไมไม่ปล่อยหรอก
เดี๋ยวจะไปตามไปช่วยพี่บุษบาไงเพคะ
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาอยู่นี่แหละดีแล้ว
หมายความว่ายังไงเนี่ยพระองค์ท่านจับหม่อมฉันไว้ทำไม
ไม่ให้ไป
ไม่ให้ไปได้ยังไงอยากโดนเหรอ
โดนอะไร
โดนตบไง
อ้าวอยากโดนจูบไหมล่ะ
อย่าพูดอย่างนี้นะ
อยากไหมล่ะ
ปล่อยเดี๋ยวนี้
ไม่ปล่อย
บอกให้ปล่อย
ไม่ปล่อย
บอกฉันปล่อยไง
เดี๋ยวมาดิ โอเคแพ้โดนจูบ
เดี๋ยวพระองค์เดี๋ยว
เราจะไม่ตบจูบแบบเขามันเจ็บ เราจูบอย่างเดียวเลยได้ไหม
ไม่ได้
ก็คือชอบเนี่ยชอบจริงๆ
พระองค์ท่านถ้าชอบเหมือนฉันเหรอเพคะ
ใช่ชอบ
โอ้ไม่ได้หรอกเพคะจริงๆแล้วน่ะหม่อมฉันน่ะเป็นผู้หญิงแล้วอีกอย่างน่ะหม่อมฉันน่ะอยู่แต่บ้านไม่เคยเจอใครเลยนะเพคะถ้าหากว่าพระองค์
ดีแล้วอย่าเจอใครเลย
มาบอกรักหม่อมฉันแบบนี้หม่อมฉันจะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไว้ใจได้ยังไง
แป๊บนึง เอาเป็นว่าเราคบกันแบบเธอไม่ต้องพูด มันจะดีมากเลย จริงๆแล้วไม่ต้องหนีไปไหนหรอกเมื่อวานเราก็เจอกันวันนี้ก็เจอกัน
2 วัน
มันเป็นบุพเพสันนิวาสที่เรามาเจอกันเข้าใจไหม
จริงเหรอ
ห้ามไม่ตบ ให้จูบอย่างเดียวพอ
ไม่ได้หรอก
เออนะลองคบดูเขาไปเป็นคู่แล้วอยู่เป็นคู่ดีแล้ว
ตายแล้วจะโดนหลอกไหมเนี่ย
เขาว่า บุพเพ
เสียงปรบมือพี่น้อง
มาคู่กัน เคยคิดว่าไม่สำคัญ ไปไหนอะกับเราสองคนเท่าไร แต่มันก็แปลก ทั้งที่อยู่กันทางไกล เคยลองคิดดูบ้างไหม ทำไมจึงมา เจอกัน
ได้เห็นหน้ากันแค่วันละครั้งแต่หัวใจเรียกร้องจัง อยากเห็น หน้าเธอนานๆมันเหมือนมีสุข ลืมทุกข์ลืมความร้าวรานหัวใจเสพติดยิ้มหวาน กลับบ้านยังนอนละเมอ
ในหนึ่งวัน ฉันเจอผู้คนมากมาย แต่ว่าทำไม ใจจึงคิดถึง แต่เธอ
อาการแปลกๆตั้งแต่ ครั้งแรกที่เจอ ใครดังผูกพันกับเธอ ตั้งแต่ปางก่อนนานมา
อยากรู้ว่าเป็นบุพเพจริงไหม
ทำไมอ่ะ
ลองถามดูที่หัวใจ ว่าใครที่เธอไปหา
มีคนคนหนึ่งเฝ้ารอแอบส่งใจ มา
ยังไง
แล้วเธอจะได้รู้ว่า ฉันมาเพื่อเป็นคู่เธอ
ในหนึ่งวัน ฉันเจอผู้คนมากมาย แต่ว่าทำไม ใจจึงคิดถึงแต่เธอ
แปลกๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ ใครดังผูกพันกับเธอ ตั้งแต่ปางก่อนนานมา
อยากรู้ ว่าเป็นบุพเพจริงไหม
ทำไมอ่ะ
ลองถามดู ที่หัวใจ ว่าใครที่เธอไปหา
มี คน คนหนึ่ง
ทำไมจ๊ะ
เฝ้ารอแอบส่งใจ มา แล้วเธอ จะได้รู้ว่า ฉันมาเพื่อเป็น คู่เธอ
เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปตามหาพี่ข้าไป
ไปจ้ะ